If we could only be quicker and be quick to be kind. If we could only be faster, then we could outsmart time.
สวัสดีครับรายการนาวาเกมเมอร์ทีวีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับจนาวาครับผม โอเค โอ้โห ไม่ได้เจอกันนานมากเลยนะครับ ก็พยายามหาเกมที่จะมารีวิวนะครับ สำหรับ channel ผมนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรละนะ อยู่ๆก็คิดอยากจะเล่น cookie Run นะครับ cookie Run นะครับ เป็นเกมที่ ตอนนี้กำลังฮิตเลยใช่ไหมฮิตใน Android นะครับ และตอนนี้มันจะมีโปรแกรมที่ชื่อว่า Blue Blue อะไรวะ BlueStack นะครับผม ที่สามารถเล่นแอป Android iOS บน ซี พี ได้ครับ ใช่ป่าวะ เออ ถูกแล้ว ซี พี ฮะ ซี พี นี่มันอาหารแช่แข็งไหมเหรอวะ ไม่ใช่ละ เออก็เล่นบนคอมนะครับ เออ ง่ายดี นะครับ เล่นบนคอมได้และเชื่อมตรงกับ ไลน์ เลยนะครับ นี่ก็นี่ก็เป็นเพื่อนใน ไลน์ นะครับ อ่า ก็ cookie Run ใครจะไม่รู้จักก็ไม่รู้นะครับผม ก็วันนี้จะมาเล่นเก็บตังค์เฉยๆนะครับ เวลก็ยังไม่ตันอะไรเงี้ยยังไม่มีนะครับ เพชรก็มีนิดเดียว เพชรศูนย์เลยนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็มีแค่นี้ครับ นี่ครับ แต่พวกระดับ C เนี่ยตันหมดแล้ว เนื่องจากสุ่มแต่หนึ่งเพชรเนี่ยครับ มันถูกดีก็สุ่มได้แต่ระดับ C ระดับ B ก็ได้บ้างครับ อย่างไอเนี่ย โคซี่ยานนะครับผมกับไอเนี่ย สุ่มได้นะครับ แล้วก็ Electric Beat Hat of Santa นี่ก็ได้ครับ Dust Unicorn นี่ได้ตอนเปิดสิบนะครับ แล เอ่อกระเทียมนะครับ กระเทียม เรียกว่าอะไร กระเทียม กระเทียมพุ่งครับ <laughs> กระเทียมอะไรเนี่ย กระเทียม กระเทียม แลนี้ กระเทียมหายากนะครับ เออ กระเทียมหายากนะครับผม ก็เปิดได้ตอนเปิดสิบนะครับ และอันนี้ครับ เปิดได้ไอ้ flower copter เนี่ยครับ เปิดได้ตอนเปิดไข่สิบนะครับ star เปิดไข่สิบ แล้วก็ Dragon Tail นี่เปิดไข่ยี่สิบห้าครับ โคนี่บอลลูนได้จากอะไรวะ ลืม โคนี่บอลลูนนี่แจกหรือเปล่า ผมจำไม่ได้นะครับผม เออ แล้วโกดอปนี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ อีเวนต์การเชิญเพื่อนนะครับ invite event นะครับผม เนี่ย พอเชิญเพื่อนครบ สามสิบ คนนะครับ ก็จะ ได้ Gold Drop นะครับผม อ่า แล้วก็พอครบร้อยเพชรก็ห้าสิบคนนะครับ โอเค ก็เช็คของก่อนนะครับ อะไรอย่างงี้นะฮะ อ่า อันนี้คือการส่งหัวใจนะครับ การส่งหัวใจให้กัน คงจะรู้กันแล้วล่ะ อันนี้เพชรไปแล้วนะครับ คุกกี้นะครับ ตอนนี้จะบอกเลยว่าจนมาก คุกกี้ไม่ได้อัพอาหารเลยเลยนะครับ อันนี้ให้เล่นฟรีนะครับผม อันนี้คุกกี้ตัวแรกเลย อันนี้ซื้อต่อๆกันมาเพราะมันถูกนะครับ จากนั้นก็ อินไว้ อินไว้เฟนก็เอาเพชรมาซื้อ Angel นะครับผม แล้วก็ใช้ตังค์ธรรมดาอัพ แล้วก็ซอมบี้คุกกี้นี่ได้อัน เอ้ยได้ตัวที่สองมั้ง ตัวที่สองต่อจากคุกกี้ตัวแรก เพราะอันนี้มันแจกอยู่แล้วครับ คุกกี้ตัวแรกเนี่ย แล้วก็ได้ เออซอมบี้ แล้วทีนี้ก็ซื้อ เออ Bright Cookie แล้วทีนี้ก็ได้ ได้อะไรก่อนวะ ได้ อ่า ครีมคุกกี้นะครับ จับอันนั้นได้ จับ เออ lucky draw ได้นะครับ แล้วก็ clown cookie ครับ จับ lucky draw ได้ แล้วก็เอานาง เออ เอาเพชรซื้อนางฟ้านะครับ จากนั้นก็ซื้อ ซื้อสตรอเบอรี่คุกกี้นะครับ กับ เอ่อ buttercream choco cookie ครับ แล้วก็ซื้อ night cookie muscle cookie นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีพวกระดับ S เยอะนะครับ ตอนนี้ผมกำลังว่าจะเก็บตังค์นะครับ เพื่ออัปเกรด เอ่อ Angel Cookie นะครับ เพื่อให้ได้สมบัติของมันนะครับ สมบัติของมันคือเป็นแม่เหล็กนะครับ ขนนกของมันนะครับผม เป็นแม่เหล็กให้กับทุกตัวถ้าเราใส่สมบัติมันไว้นะครับ คือตอนนี้ผมกำลังเก็บตังค์ให้ได้ห้าหมื่นสี่และตอนนี้ได้พันหนึ่งฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ แล้วก็นินจาคุกกี้นี้ยังไม่ซื้อดีกว่านะครับ แต่เลือดมันเยอะนะครับ ร้อยห้าสิบ และก็ อ่า อะไรนะ คุกกี้จิ้งจอกเก้าหางก็เลือดเยอะนะครับ เลือดเยอะที่สุดทั้งสองตัวนะครับ แล้วก็พอผมเก็บไอ้เนี่ยได้ feather นี้แล้วนะครับ ก็จะมาเก็บตังค์ซื้อ Special Force Cookie นะครับ เนื่องจากผมว่ามันน่าจะได้แต้มเยอะกว่า Cheerleader นะ Cheerleader มันน่าจะได้แต้มน้อยกว่านะครับ ผมก็เลยกะจะซื้อนี่ก่อน พวกนี้ก็ยังไม่ปลดล็อกเลยครับ เพื่อนในไลน์ไม่มีครับ อันนี้ก็รอเลเวลเพิ่มเป็น สามสิบห้า อันนี้ก็ สี่สิบห้า ก็ยังไม่ปลดล็อกอะไรนะครับ แต่ผมตอนนี้ผมจะใช้ Angel Cookie ก่อนในการเล่นเก็บตังค์นะครับ กับหยดทองนะครับ เพื่อเก็บตังค์นะครับ ตาละ สามพัน เท่านั้นเอง มีแค่นั้นจริงๆนะครับ ได้แค่นั้นจริงๆ ไม่ ไม่สามารถทำได้เพิ่มกว่านี้แล้วผมอะไม่รู้จะทำยังไงนะครับ และ Treasure ก็เอาเป็นนี่ครับ สิบ ล้านดาวน์โหลดนะครับ ของคุกกี้ก็จะได้อันนี้ เอ้ย ของ cookie run นะครับ ได้ สิบ ล้านดาวน์โหลด เขาก็จะแจก Treasure นี่มาทุกคนนะครับ ได้โบนัสเหรียญหลังจากที่เล่นเสร็จหนึ่งตา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าอัพก็จะได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็ตะกี้นี้ เอ่ ซอมบี้นะครับ คุกกี้รสซอมบี้เนี่ย ผมอัพเต็มแล้ว และได้เซลล์มันมา เซลล์ของคุกกี้ เซลล์มัน อ๋อ อ่า ไม่ใช่ เซลล์ของมันนะครับ จะสามารถชุบชีวิตได้หนึ่งครั้ง และเพิ่มเลือดให้นะครับ เพิ่มเลือดให้คุกกี้แค่สิบสองนะครับ แต่ผมก็ว่ามันยังไม่ดีที่สุดนะครับ ผมหาตังค์ก่อนดีกว่า อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค เมื่อเรารู้ทุกอย่างหมดแล้วนะครับ ก็เริ่มไปเลย อ่า ตรงนี้ด้วย อ่า เลือดเต็มแล้วนะครับ แต่ว่าพวกนี้ผมยังไม่คิดจะอัพนะครับผม พวก bonus time ให้มันตันเป็นสามสิบผมยังไม่อัพนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้อัพครับ เนื่องจากผมจะเอาพวกนี้ก่อน เอาเดี๋ยวเอาคุกกี้รีเลย์ออก อ่า เราจะเล่นกันแบบแปลกๆกันนะครับ <laughs> จะเรียก จะเรียกว่ายังไงวะเนี่ย โอ้ชิบหายแล้วเที่ยงครึ่งแล้ว อ่า เอา Double อี เอ็กซ์ พี ไปด้วย Double เอ็กซ์ พี นะครับ ไปด้วยดีไหม ไม่เอา ตังค์ไม่มีนะครับ ก็เริ่มโดยทั้งๆที่ตัวเปล่าๆนะครับ ก็มีแค่เยลลี่เวลยี่สิบห้านะครับ ที่มากกว่าเพื่อนนะครับ เกม เกมนี้เวลาเล่นในพวกแอปอย่างนี้นะครับ มันจะกดปุ่มแตกต่างกันนะครับ ของแต่ละเกมนะครับผม เกม cookie Run นี่ก็จะกดปุ่มที่อยู่ด้านฝั่งซ้าย จะเรียกว่ายังไง ซีกซ้ายนะครับผม ของคีย์บอร์ดนะครับ เพื่อที่จะฝั่งซ้ายก็จะเป็นกระโดดนะครับ ซีกซ้าย อย่างผมกด A อย่างเงี้ยก็กระโดดนะครับ กด Z ก็กระโดด กด Q ก็กระโดดนะครับ กด W ก็กระโดดอะไรอย่างงี้นะครับ จนไล่มาถึงตัวไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เล่นเกมอยู่ยังจะมาอธิบายอีก ไล่จนมาถึงตัว T นะครับ ตัว T มันจะ เอ่อ เป็นปุ่มกระโดดสุดท้ายของฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งขวานะครับ สไลด์ อุ้ย เอ้ย โชคดี ฝั่งซ้ายนะครับ สไลด์คือตัว Y นะครับ ไปจนถึงตัว แป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวตาย ถึงตัวลอลิงนะครับ อ่า ก็ปกติผมจะเล่นตัว Z กับตัวล่างสุดของฝั่งขวานะครับ ฟอฟันหรือเปล่าวะเนี่ย ฟอพึ่ง ฟอฝาหรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจ เดี๋ยว ขอได้ตัวใหญ่กัน <laughs> นะครับ ก็วิ่งเนิบๆเก็บตังค์ครับ ไม่สนอะไรครับ ตายก็ตายครับ มากสุดที่ทำได้ผมได้แค่ สี่พันสองร้อย เองเงิน แต่ว่าต้องการไอ้เนี่ย สัตว์เลี้ยงของโจรสลัดนะครับ ระเบิดครับ ที่มันจะระเบิดแล้วมันจะทำให้สิ่งของกลายเป็นเงินนะครับ เอ้ยสิ่งกีดขวางกลายเป็นเงิน และเล่นกับคอมโบไอ้ booster นะครับ เปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไร เอ้ยเปลี่ยนการเปลี่ยนพิเศษให้เปลี่ยนเป็นเหรียญทองนะครับ โอ้ร่ำรวยเลยทีเดียว เล่นตาหนึ่งได้เป็นหมื่นนะครับ ชึบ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  นั่นไงกำลังจะบอกเลยว่าอย่ากระโดดมากครับ <laughs> แต่ว่าเล่นเล่นในคอมนี่มันจะกระตุกกระตุกหน่อยนะครับ เนื่องจากมันน่าจะไม่ค่อยอะไร มันไม่ค่อย มันไม่ค่อยตรงสาย <laughs> มันไม่ค่อยอะไรวะ อธิบายไม่ถูก นะครับ ก็นะ มีให้เล่นก็บุญแล้วครับ เอาครับ มาแล้วลงจาก bonus time นะครับ Cookie Run เนี่ย จริงๆมัน ควรจะใช้สมาธิเล่นนะครับ แต่อันนี้ผมมา เอ่อ รีวิว cookie run ผมไม่เฉยนะครับ มันก็เลยต้อง บ่นตลอดเวลาหน่อย ถึงไหนแล้ววะเนี่ย ชึบ ชึบ ตะกี้นี้ชนไปดอกหนึ่งนะครับ เจ็บสาหัสพอสมควรนะครับ แต่พอมีพวกอีเวนต์การเชิญเพื่อนเนี่ย ผมรู้สึกว่า เอ่อ อีเวนต์การเชิญเพื่อนนะครับ ครบ ห้าสิบ คนจะได้เพชร หนึ่งร้อย เม็ดนะครับ ก็เขาเขาก็เอามาซื้อนางฟ้ากันนะครับ จนกลายเป็นตัวฮิตนะครับ ตัวฮิตในการเล่นแรกๆของคนอื่นนะครับ คนที่ไม่เคยเล่น Cookie Run มาก็จะได้ เอ้นี่เป็นระดับ เอส ตัวแรกนะครับ แล้วก็จะเล่นบ่อยกันเหลือเกินนะครับ เนื่องจาก เอท่าของมันเนี่ยครับ ก็คือ เอ่อ แม่เหล็กนะครับ มัน มีประโยชน์มากนะครับ อาทิเช่นผมเวลาผมหมอบ มันก็จะดูดของที่อยู่ระหว่างช่องให้นะครับ โดยที่เราไม่ต้อง เอ้า ชิบหาย รีบตายไปไหนวะ โอ้โห ได้แค่นี้เอง คุ้มไหมเนี่ย หัวใจดวงหนึ่ง ตายแล้ว ชิบหายแล้ว นะครับ ไม่เป็นไร เราเล่นชิวๆไปนะครับ เล่นเรื่อยๆครับ เก็บตังค์ก็ไม่พอนะครับ ก็เก็บเลเวลด้วยนะครับ เก็บเลเวลก็ อัพทีหนึ่งก็ได้ตั้ง แปดพัน นะครับผม โอเค เรื่อยๆครับ เก็บตังค์เรื่อยๆ หมด ได้วิ่งความเร็วสูง ดึง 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 จะว่าไปช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปเลย ถึงแม้จะปิดเทอมแล้วก็ตามนะครับ ไม่ได้อัพคลิปอะไรสักอย่างนะครับผม ปล่อย channel โล่งไว้ แต่ตอนนี้ผมหันมาตั้งใจเรียนหนังสือแล้ว นะ ชึบ เดี๋ยวจะไปปกติเวลาผมเล่นนะครับ มันจะไปซักน้ำแข็งนะครับผม แต่ตะกี้นี้พลาดไปหน่อย คือมันไม่เหมือนกับเล่นในโทรศัพท์อะครับ คือ ในโทรศัพท์มันจะเห็นเป็นเล็กกว่านี้ครับ อันนี้มันจะหน้าจอบานแล้วมันจะกะการกระโดดไม่ถูกนะครับ เราจะต้องกระโดดแบบ ใกล้จริงๆนะครับ อย่างตะกี้นี้ที่ผมตายเพราะว่าผมเอื้อมไม่ถึงนะครับ รีบกระโดดเกินไป โอเคตัว U นี่ครับ ความเกรียนของมันก็คือ อ้าว ชิบหายเจอไฟ เย้ นี่ครับ อยู่ไกลๆก็ดูดครับ ดูดมาหมดครับ รวมครับ นี่ ชุบ ตูม ชึบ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 ดึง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  B U S โอเคเลยแต่ time ครับ เลยแต่ตัว M ครับตอนนี้ โอ้ลายตาว่ะ เล่นจอใหญ่แล้วมันไม่ชินนะครับ ชึบชึบ ชึบ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ อึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบเกือบ จึบจึบ จึบจึบ ดึงดึง ดึง ดึง ผมจะเล่นอีกสักสามตานะครับ ชึบชึบชึบ เล่นวันละนิดก็พอแล้วนะครับ เราไม่ได้ติดมากนะครับผม เกมนี้เอาไว้เล่นเวลาว่างๆนะ ไม่ใช่ว่าเล่นจนไม่มีอะไรจะทำนะครับ ชึบ ชึบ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  ชึบชึบ ชึบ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  ชึบชึบชึบ ชึบชึบ โอเค ตังพันสี่แล้วครับ ตาตะกี้นี้ได้เท่าไหร่นะ สองพันสองใช่ไหม ชึบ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 อุ้ยชิบหายเอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วโอ้โหโอ้ย เฮ้ยเกือบตาย เสียววาบ ชึบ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  นี่ตัวใหญ่ ชึบชึบ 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 แต่ตอนนี้ปัญหาของผมคือไม่มีเพชรเลยอะอยากจะเอาเพชรไปสุ่ม ไอ้พวกสัตว์เลี้ยงหน่อยด้วย คือตอนนี้ขาดแคลนมากครับ จึงไม่มีเสียงดนตรีนะครับ ไม่ใช่แล้วนะมันแคลน แคแคนไม่ใช่แคลน ผิดผิดกำโทษ นะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพันเจ็ดแล้วครับตังค์ <laughs> ไม่รู้จะคาดหวังอะไรมากครับ เขาเก็บกันเป็นทีละหมื่นทีละหมื่น เราเก็บทีละสามพัน ชิวๆไป ชึบชึบ <coughs> โอ้ยจาม ขนาดเล่น cookie run เนี่ยนะ เอาละครับ ตอนนี้ ตั้งสองพันแล้ว โอเค แต่ผมว่าผมชอบหยดทองนะ หยดทองมันให้ เหรียญใหญ่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเหรียญเลยเดียว ไม่ใช่ เหรียญใหญ่ หนึ่งร้อย บาทเลยทีเดียว เออ เรียกเป็นบาทเดียว นะ เหรียญเดียวแต่ว่าหนึ่งร้อยบาทอะไรเงี้ยนะ ผมว่ามันก็ เป็น สัตว์เลี้ยงที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่า ไม่เหมาะกับการทำแต้มอย่างยิ่งนะครับ อ้าว ถึงหิมะแล้วเหรอวะเนี่ย เพิ่งเห็น เพิ่งสังเกต ยู ชึบ ชึบชึบ ชึบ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 อันนี้เข้าโบนัสอีกทีหนึ่งครับ ชึบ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  อาจจะไปถึงด่านช็อกโกแลตก็ได้นะครับ ไม่ทราบว่าช็อกโกแลตจะมีดอกไม้ทำไมก็ไม่รู้นะครับ ใช่ด่านช็อกโกแลตป่าวะ ด่านอมยิ้มเหรอ เออใช่อมยิ้มนะครับ ชึบชึบชึบ โอเค ชึบ ผมชอบเพลงมันมากเลยครับ อ่าสวยละ หน้าแดงแล้วครับ เขินเขิน โอเค checkpoint ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราถึงด่านอมยิ้มเหรอ นี่ครับ ตรงนี้ต้อง step นิดนึงฮะ ชึบ เอ้ย เกือบเกือบ ตรงตะกี้นี้ หลายคนพลาดนะครับ มันต้อง กระโดดให้ได้จังหวะนะครับ นี่ตรงนี้ยาวครับ ยาว ชึบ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  ช ชึบชึบ อาจารย์ ตังสองพันหกแล้วครับ สองพันเจ็ด โอ้ได้ไฟด้วยเว้ย ซูมสองพันแปดแล้วครับ ชึบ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  เกือบสองพันเก้าทีเดียวขึ้นโบนัส ดึง ดึงดึง ดึงดึงดึง ดึงดึง ดึงดึงเอ้าเฮ้ยเฮ้ย แต่ที่นี่ทะลุ เห็นที่ผมเห็นไหม ทะลุได้ไงวะเนี่ย งง อ่าตาย เหนื่อยนะครับเหนื่อยเอ้าตังไปถึงสามพันอ๋อถึงถึง <laughs> โอ้โหตกใจเนอะเทพเจ้าจะลงโทษซะแล้ว โอเค ขอตังสัก หมื่นห้าแล้วกันนะ นะ แล้วก็จะจบคลิปแล้วนะครับผม ผมอยากรู้ว่าใช้พวกลูกศรมันจะเป็นยังไง เฮ้ยใช้ลูกศรลูกศรซ้ายกระโดดครับลูกศรขวาสไลด์เออว่ะน่าสนเอ้าเฮ้ยกดผิดเลย ผมว่าไม่น่าแล้วครับ แซด เอ็กซ์ ดีกว่าไม่ใช่ แซด เอ็กซ์ Z for ฝานะครับ ก็โปรแกรมนี้ก็ไปหาโหลดมากันได้นะครับถ้าใครอยากเล่นเกม ของพวกใน Android หรือว่าใน iOS นะครับก็สามารถ โหลดมาเล่นในคอมได้เลยนะครับผม เพียงแค่คุณใส่ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า Account ของ Google นะครับผมแล้วก็ Account ของ ไลน์ เอ๊ะไม่ใช่ ไลน์ Account ของ Google เฉยๆนะครับผมมันก็สามารถได้แล้วครับ เอาโอ้ยหมากัดหมากัดใคร หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่าอีกแล้วปล่อยมันไปนะครับผมไม่ใช่หมาบ้านผมนะ บ้านผมไม่เลี้ยงหมา ชึบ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  cookie run อะไรผมยังเห็นมันบินอยู่เลย ชึบ แต่ก็แปลกเนาะ วิ่งทุกวันอย่างเงี้ย ไม่เห็นผอมเลย ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบชึบนี่ เจลลี่ รู้สึกว่า cookie run นี่จะเป็นเกมที่แบบ คนรวยเล่นหน่อยนะ ถึงแม้ผมไม่รวยก็ตามผมไม่ได้เติมสักบาท <laughs> มันต้องเติมอะครับจริงๆแล้วอะ cookie run เนี่ย Treasure ช่อง Treasure ก็ต้องให้ปลดล็อกให้โอ้ตาย กี่บาทนะเท่าไหร่วะ เออเก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าเพชรนะครับต่อหนึ่งช่องอีกช่องหนึ่ง ช่องช่องสุดท้ายกี่บาทวะลืม นะครับ เพชรเนี่ยจะหาอะไรไม่หาจากที่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากเข้าทุกวันนะครับ มันก็จะให้วันละหนึ่งเม็ดนะครับ แล้วก็อีเวนต์ต่างๆนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีตังค์เติมนะครับ หรือว่าไม่คิดจะเติมกับเกมแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เติมหรอกนะ เอาค้าง โอ้โห โอ้โห มีค้างกลางคันครับ ค้างกลางคันนี้ซวยเลย ชึบชึบ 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 ชึบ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  ชึบ วืบวืบ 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 ชึบชึบชึบผมว่าตานี้ตาสุดท้ายแล้วดีกว่า เดี๋ยวคนดูเบื่อกันพอดี cookie run นะครับ ก็เล่นว่างๆครับ ว่างๆก็มาเล่นอะไรเงี้ย นะครับ ชึบชึบ ดึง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  นี่นี่นี่ <laughs> เสียง เสียงมันช่างไพเราะจริงๆ วิววิว อิชอิช ดึง ดึงดึงดึงเออเออ โดนเต็มๆครับจังหวะนี้ B O M I เหลือ U T ครับ ดึงดึง ชุบชุบ ชุบชุบ ตรงตะกี้นี้นะครับ ที่เหรียญทองอยู่ด้านบนนั้น ถ้าใครไม่มี เอ่อ ตัวนางฟ้าหรือว่า Treasure ขนนกนะครับ ก็ไม่สามารถจะหยิบมันได้เลยนะครับ แตะสักนิดก็ได้อยู่นะ แต่ว่าอาจจะตกก็เป็นได้นะครับผม มันก็จะเสี่ยงๆหน่อยนะครับ แต่ว่าผมเล่นตัวนางฟ้านะครับ มันก็ชิวๆอยู่ฮะ ตัว ยู สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน โอเค เข้าฟ้าแล้วครับ เอ้ย ไม่ใช่ฟ้า น้ำแข็งนะครับ ชุบชุบ นี่ครับ ตรงนี้ครับ อ้าว ไม่ทันละ ขึ้นครับ บินครับ อ๋อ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  ชุบ จะบ่ายสามแล้ว เอ้ย จะบ่ายโมง เออ คุณเคยเป็นไหมครับ แบบบ่ายโมงมันสิบสามนาฬิกาใช่ไหม บ่ายโมงมันสิบสามนาฬิกานะครับ ก็จะเรียกว่าบ่ายสามตลอดเวลาเลยทีเดียว เป็นบ่อยมากอะ ไม่ก็ไม่ก็ดูนาฬิกาครับ สิบสี่นาฬิกาอย่างเงี้ย อันนี้เป็นบ่อยเหมือนกัน สิบสี่นาฬิกาครับ เฮ้ย บ่ายสี่แล้ว กลับบ้านกลับบ้าน โอ้โห จริงๆบ่ายสองครับ หน้าแตกเลยทีเดียวนะฮะ เขาเรียกว่าอะไร สี่โมงเย็นเหรอ แต่ก็ยังไม่ไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าบ่ายกับคำว่าเอาสวยละ คำว่าบ่ายกับคำว่าเย็นนะครับ บ่ายนี่คือหนึ่งสองสามนะครับ เย็นคือสี่ห้าหก โอ้โห ตัง คุ้มไหมเนี่ยเล่นครั้งนี้ ไม่ได้ถึงสามพัน โอเค งั้นก็พอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปพักแล้วนะครับ ก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาจนถึงวันนี้นะครับ ครับ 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 สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ